การบริหารจัดการระบบสถิติประเทศไทย ระบบสถิติของประเทศไทยในปัจจุบันเป็นระบบสถิติกระจายงาน หรือ Decentralized Statistical System โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ องค์กรอิสระ และหน่วยงานอื่นๆ ร่วมกันจัดทำหรือผลิตข้อมูลสถิติอยู่มากมาย ซึ่งการที่หน่วยงานจัดทำข้อมูลสถิติตามภารกิจของตนเอง ทำให้ข้อมูลสถิติบางรายการเกิดความซ้ำซ้อน ข้อมูลสถิติบางรายการมีความต้องการใช้แต่ยังไม่มีผู้ผลิต จึงต้องมีการประสานงานอย่างเป็นระบบเพื่อให้ได้ข้อมูลสถิติที่มีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐานสากล เพียงพอต่อการใช้งาน และเกิดความคุ้มค่าในการใช้ทรัพยากร สำนักงานสถิติแห่งชาติ นอกจากจะเป็นองค์กรในการผลิตข้อมูลพื้นฐานที่จำเป็นของประเทศแล้ว ก็ยังเป็นหน่วยงานกลางที่มีภารกิจในการบริหารจัดการระบบสถิติของประเทศให้เป็นเอกภาพ พร้อมทั้งสนับสนุนการดำเนินงาน พัฒนาองค์ความรู้และความสามารถในด้านสถิติในภาพรวม โดยมีแผนแม่บทระบบสถิติประเทศไทยเป็นเครื่องมือในการดำเนินงาน และมีการขับเคลื่อนผ่านกลไกคณะกรรมการสถิติประเทศไทย และคณะอนุกรรมการต่างๆ ทั้งในระดับประเทศและระดับพื้นที่ เพื่อกำหนดกรอบความรับผิดชอบของแต่ละหน่วยงาน ในการจัดทำสถิติให้สามารถใช้ข้อมูลร่วมกันได้ โดยมีเป้าหมายเพื่อก่อให้เกิดสถิติที่สำคัญที่เรียกว่าสถิติทางการหรือ Official Statistics ซึ่งเป็นสถิติที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม และทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งสถิติดังกล่าวต้องเป็นสถิติที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ ผลิตอย่างต่อเนื่อง เป็นข้อมูลอ้างอิงของประเทศ ได้มาตรฐานและมีคุณภาพสำหรับใช้เป็นองค์ความรู้ในการจัดทำนโยบาย แผนงาน ติดตามประเมินผล และใช้ในการตัดสินใจเพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาประเทศในทุกภาคส่วน การบริหารจัดการระบบสถิติของประเทศดำเนินการภายใต้แนวคิด Demand Driven ที่มุ่งเน้นการผลิตข้อมูลสถิติให้พร้อมใช้งานสำหรับให้รัฐบาลและหน่วยงานต่างๆนำไปใช้ในการขับเคลื่อนแผนงาน นโยบาย และยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ พร้อมกันนี้ สำนักงานสถิติแห่งชาติให้ความสำคัญกับการพัฒนาสถิติทางการ โดยยึดหลักการหรือกรอบที่อ้างอิงตามองค์การสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น เช่น หลักการพื้นฐานสถิติทางการ หรือ Fundamental Principle of Official Statistics หรือ เอฟ พี โอ เอส ซึ่งเป็นกรอบเชิงนโยบาย เพื่อให้ได้สถิติทางการที่ดี มีคุณภาพ เชื่อถือได้ เป็นที่ยอมรับจากผู้ใช้ กรอบการประกันคุณภาพสถิติทางการ หรือ ยู เอ็น เอ็น คาฟ ซึ่งประเทศไทยพัฒนามาเป็นหลักปฏิบัติเพื่อการจัดการคุณภาพสถิติทางการประเทศไทย ที คอป เป็นต้น ในการพัฒนาสถิติทางการดังกล่าวนั้น สำนักงานสถิติแห่งชาติได้ดำเนินการพัฒนามาตรฐานการผลิตสถิติเพื่อเป็นแนวทางและองค์ความรู้ในการผลิตสถิติสำหรับให้หน่วยงานต่างๆนำไปใช้ โดยกรอบงานมาตรฐานมีดังนี้ หนึ่ง มาตรฐานกระบวนการผลิตสถิติ เช่น แบบจำลองทั่วไปสำหรับกระบวนงานทางสถิติเป็นต้น สอง มาตรฐานกรอบแนวคิดการผลิตสถิติ เช่น มาตรฐานตัวแปร เพศ อายุ ประเทศ สถานภาพการทำงาน อุตสาหกรรม เป็นต้น สาม มาตรฐานการเผยแพร่สถิติ เช่น แนวทางการจัดทำรายงานสถิติ สัญลักษณ์ในตารางสถิติ เป็นต้น นอกจากนี้ สำนักงานสถิติแห่งชาติยังได้แนะนำให้คำปรึกษาตลอดจนจัดอบรมเพื่อส่งเสริมการใช้มาตรฐานสถิติ ส่งเสริมการใช้ประโยชน์สถิติ ส่งเสริมการพัฒนาคนหรือหน่วยสถิติ และส่งเสริมหน่วยสถิติให้พัฒนาคุณภาพสถิติให้ตรงตามความต้องการของผู้ใช้ การบริหารจัดการระบบสถิติของประเทศนั้นมีประโยชน์ในหลายด้าน ทั้งการทำให้ประเทศมีชุดข้อมูลสถิติและสารสนเทศที่สำคัญ มีคุณภาพมาตรฐานและเชื่อถือได้ เพื่อใช้ในการตัดสินใจให้กับการบริหารและการดำเนินงานในทุกระดับ นอกจากนี้ยังสามารถตอบสนองความต้องการใช้ข้อมูลสถิติได้อย่างครบถ้วน ทันการ และสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และทั่วถึง และยังช่วยลดปัญหาความซ้ำซ้อนในการผลิตข้อมูลสถิติ รวมไปถึงการได้พัฒนาศักยภาพบุคลากรของประเทศในด้านสถิติอีกด้วย มีข้อมูลสถิติน่ารู้อีกมากมายที่รอให้ทุกคนไปค้นพบและนำไปใช้ประโยชน์ สนใจติดตามได้ในทุกช่องทางออนไลน์ของสำนักงานสถิติแห่งชาติ